ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พีชนะคะ พีชจูเลียนค่ะ วันนี้นะคะนำ item ดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะคะว่าพีชดูหน้าตอบลงแล้วก็ดูผอมลง สิ่งที่เป็นตัวช่วยของพีชก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ manami โบทานี่นั่นเองค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นชาที่ช่วยบล็อกแล้วก็ burn ไขมัน และไขมันที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ที่เป็นไขมันเก่าเนี่ยก็จะดึงพลังงานตัวนั้นออกมาใช้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวพีชจะแนะนำให้ดูค่ะว่าเขากินยังไงเป็นยังไง เจ้าตัวนี้นะคะสามารถทานได้สองแบบด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ทานได้เลยทั้งแก้วแบบนี้ แล้วก็ สอง จิบระหว่างวันค่ะ แต่ส่วนตัวของพีชนะคะ ตื่นมาแล้วอ่ะก็จะกินเจ้าตัวนี้เลย เพราะว่าอยากให้ทั้งวันเนี่ยมันสามารถแบบนำไขมันแล้วก็อะไรที่กินเข้าไปนะคะ อยากให้มันบล็อกแล้วก็มัน burn นั่นเอง ก็จะกินให้ดูเลย รสชาติคืออร่อยมากค่ะทุกคนคือชอบมากฟินมากเป็นสิ่งดีๆที่แบบเกิดขึ้นตอนเช้า เพราะว่าเนี่ยชอบกินชาอยู่แล้ว วิธีการทำงานของเจ้าโบทานี่ manami ตัวนี้นะคะเขาก็จะนำแป้งไขมันและน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยนำออกไปใช้เลยจะไม่นำไปเก็บสะสมในร่างกายนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังดึงเซลล์ไขมันเก่าที่อยู่ในร่างกายของเราออกมาใช้อีกด้วยค่ะ เปลี่ยนรูปของไขมันนะคะ ให้เป็นพลังงาน และนี่แหละค่ะวิธีการทำงานของเขาค่ะ ส่วนประกอบของเขานะคะ อันดับหนึ่งก็คือ Black Tea ค่ะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกายค่ะ ส่วนประกอบอันดับสองนะคะก็คือ Mixed Berry Powder ค่ะ หรือว่าเป็นผงของ Mixed Berry นั่นเองนะคะ จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือ Citrus นั่นเองค่ะ ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็กระตุ้นระบบเผาผลาญ อย่างที่สี่นะคะก็คือ Acerola Cherry นั่นเองค่ะ ช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจนอีกด้วยค่ะ คือกินซองเดียวเนี่ยคือได้ครอบคลุมแล้วก็ครบมากๆ
และนี่ก็คือ before กับ after นะคะ before แปดสิบหกจุดหก แล้วก็ after นะคะ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ค่ะ พุงยุบเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อไปที่เพจของ manami โบทานี่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ